สวัสดีครับทุกคนครับนี่คือถังไล่ยุงนะครับไล่ยุงไล่แมลงนะครับในคอกวัวนะครับ ซึ่งผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็เพิ่งมาจุดนะครับ ซึ่งมีอะไรบ้างนั้นก็ ข้างในมีอะไรบ้างแล้วก็ดูในคลิปนะครับ ทำตามคลิปได้เลยนะครับผมก็ทำคลิปไว้แล้วนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมกับพาทุกท่านมาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ ของการไล่ยุงและก็แมลงนะครับในคอกวัวนะครับ ซึ่งมีอุปกรณ์อะไรบ้างนั้นก็ติดตามในคลิปเลยนะครับ
อันดับแรกมีปี๊บแล้วก็เจาะรูที่เผาเนี่ยเผาตรงนี้แล้วก็ใส่มะพร้าวเนี่ย ใส่เข้าไป ใส่ ชั้นหนึ่ง แล้วก็ใส่เปลือก มะกรูด
วันนี้เปิดประกวดที่แห้งเลยเนาะ
แห้งแล้วแห้งก็ได้ไม่แห้งก็ได้ ถ้าได้เปียกยิ่งดี เปลือกใส่ เป็นชั้นไป แล้วก็ตะไคร้
แล้วไผ่หอม
ตะไคร้ธรรมดาก็ได้หรือตะไคร้หอมก็ได้ ยัดเข้าไป ให้แน่นๆให้อยู่นานๆ
ใส่แกลบไหมเนี่ย
ไม่ต้องใส่
บอกไม่ต้องใส่แกลบเลย
ทำไมไอ้เนี่ยเนื้อมะพร้าวมันจะไหม้เอง เดี๋ยวอีกชั้นหนึ่ง
นี่นะครับนี่นะครับ ทำกันสองชั้นนะครับ จะได้ดูได้ทั้งวันทั้งคืน นะครับ
ถ้าได้ถังใหญ่ๆยิ่งดีเลยนี่ถังเล็ก
อันนี้ก็แค่เราทดลองดูอันนี้ก็ทำให้ดูเฉยๆนะผมบอกนะครับ สมุนไพรกันนั่นแหละไก่ยุง
ใส่ต่ออีก ปนกันอีกเลย ยัดเข้าไปครับ
สองชั้น
สองชั้น พอไม้ข้างล่างแล้วก็ข้างบนก็เหมือนเราดมควันนะ มันจะค่อยอุไปเรื่อยๆ ควันมันก็จะออก
เดี๋ยวบางทีเราก็อาจจะมีเกลียบก็ใส่แกลบมันก็ได้ก็มัน
มันก็
หรือว่าไม่ต้องใส่ก็ได้แล้วแต่ ใส่หมดเลย
ใส่เยอะดี
<laughs> โอ้หอมมากเลยขนาดดูตรงนี้ กลิ่นหอมคุณชอบแต่ลุงไม่ชอบนะครับ
ใส่ ใส่แน่นๆฮะยัดเข้าไปแน่น
บางคนก็สูตรใครสูตรมันนะครับ มันหลายสูตรอยู่นะครับ ก็ประยุกต์ใช้นะครับ สูตรไหนดีก็ใช้สูตรนั้นเลยครับ เนี่ยครับ สูตรนี้ผมก็ น้ำผมก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้หาอะไรครับ ก็
ก็
ของใช้ใน บ้านด้วยนะ
วัตถุดิบ เราก็ไม่ต้องซื้อ
ครับ
ถ้
อันนี้
าไม่มีมะกรูดเราก็เอามะนาวก็ได้
มะนาวหรือว่าใบพวกใบกับสาบเสือใบดูคาใส่นะครับ แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วก็เราก็ เดี๋ยวตอนเย็นก็ค่อยเผานะครับ อันนี้คือเตรียมไว้ก่อน นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นสัก5 โมงหรือ6 โมงเย็นก็ค่อยไป เผานะครับ โอเคเดี๋ยวรอดูตอน6 โมงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเผาให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เราก็มัดไว้
นี่ก็ นี่จะ ปิดฝาไว้
ปิดไว้ครับ
แต่ทำเป็นถ้าจะดีที่สุดคือเราเจาะอย่างเงี้ยเจาะเป็นปล่องเงี้ยเอาอะไร เจาะเป็นปล่องปล่องปล่องเงี้ยเจาะแล้วหรือไม่ก็เปิดฝาไปอย่างเงี้ยก็ได้ เปิดฝาแต่ต้องปิดให้มันออก
ออกบ้าง <laughs>
ควัน ออกมันต้องออกเยอะ ให้มันออกข้างๆนะ
ออกข้างๆเพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าฝนด้วยฝนรินทั้งคืน มันจะเปียก
อย่างเงี้ย ทำอย่างเงี้ยแล้วนี่ที่เป็นรูอ่ะ เนี่ยเราก็จุดตรงนี้
โอเคก็เสร็จแล้วครับ
โอเคนะครับ ยังไงก็ทดลองดูนะครับ
เดี๋ยวในตอนเย็นก่อน6 โมงผมจะไปจุดดูควันนะครับตอนเย็นนะครับ โอเคติดตามตอนเย็นนะครับ